อ๋ออยาก
อยากเก็บไว้มาตุน ตุนกี่มันก็หายเนี่ย
จ๊ะเอ baby
เด็กเสิร์ฟร้านเราเป็นไง
เป็นไงฮะ
แบรี่บะหมี่เป็นไงบ้าง
ใครว่าหนู baby
จ๊ะเอ
เหมือนเดิม
หนูโตเป็นหนุ่มแล
baby
ทำไมถึงเหมือนเดิม้
ว
จ๊ะเอ baby
ดูดิ ติงติงโตติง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 โตติงติงตะติงติงติง
นะฮะอันนี้เราเล่าสู่กันฟังนะฮะ
เราสู่กันฟังเอเจ
ตะติงติง ติงโตติงติง
อาเจนะฮะอันนี้ตลกไม่ใช่หนังชีวิตนะครับ
ติงติงโตติงติงติงโตติงติงติงโตติงติง
เจ๊เขาดูบ่อยเขาดูรู้ทันตลกหมดแล้ว
ใส่ VCD ได้
อืม
แล้วพาลูกมาด้วยลูก
ติงติงโตติงติง
อันนี้ลูกสาวใช่ไหมครับ
ติงติงโตติง
ลูกสาว
ลูกสาวน่าเสียดายจังเลยแล้วหน้าเหมือนแม่ซะด้วย
ติง
น่ะ ลูกเขาก็ต้องเหมือนแม่เขาสิโหนงเหมือนคนอื่นเขาฆ่าทิ้งแล้ว
แล้วคุณพ่อคนไหนครับ
คุณพ่อคนไหนลูก
แหมอยากให้ตังค์เด็กยังมีตังค์ร้อยไหม
นี่ตะ
ตะติงติง
ยืมอีกแล้วจะให้ตังค์มึงยืม
ตะติง
มองแต่กล้องน่ะเราอะ
ทุกที
พี่ครับขอยืมตังค์ร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาแล้วกันนะ
คุยมั่งสิลูก
นี่
พี่เสื้อดำอ่ะ
พี่เสียดายให้มันร้อยพี่
แล้วสั่งร้อยผมพี่ลองยืมเลย
คุยกับพี่ปาล์มแล้ว
พี่ขอตังค์ร้อยหนึ่งยืมตังค์ร้อยหนึ่งแล้วกัน
พี่มันยืมกันร้อยหนึ่ง
ขอยืมก่อนแล้วกัน
เอาให้ตลก
นี่ เนี่ยคนมีน้ำใจ
ให้ตลกร้อยเดียวไม่เสียหลายแล้วพี่
คนเนี้ยคนมีน้ำใจ
รู้ได้ไง
อ้าวไอ้ห่าควักตังค์แล้วนี่น่ารักซะด้วยรอนะ
รอ
ผมเนี่ย
น่ะคุยกับพี่ปาล์มแล้ว
เขาเดินมาให้เลยเขากำลังจะให้มาชมเขาสิ
ให้แล้วนะฮะร้อยหนึ่ง
เอาพี่เดินมาเลยฮะพี่เดินมาเลย
น้องปลื้ม
ทำความดีพี่ไม่ต้องอาย
หน้า ใหญ่
เดินมาเลยฮะ
<laughs>
ให้ตลกร้อยเดียวไม่เสียหลายติดมาอะไรนักร้องเป็นหมื่นไม่เสียดาย
ขอบคุณมากนะพี่ชื่ออะไรครับ
ขอบคุณครับ ชื่ออะไรพี่
เด็กจะต้อง
ชื่อเบนนะฮะ
เป็น
ทอน 99ชอบดูตลกไหมครับชอบนะ
ทอนเก้า
เก๊กท่าไหน
ไปนั่งที่เก่า
ไปนะ
เก๊กท่าไหนนะ
ไปเลยไป
ขอบคุณเขาสิเขาให้ตังค์แล้วไปด่าเขาได้ไงหรอ
นะฮะ
ไปดุเขา
พี่เสื้อดำนั่นของใครอ่ะ พี่อะไรผู้ชายอะไร
เพื่อนเขามาด้วยกัน
อันนี้เป็นน้ำใจนะฮะ
หนูตังค์อ่ะ
เป็นน้ำใจนะครับ คุณผู้ชายดีกว่า
ผู้ชาย
เราอยากรู้ว่าเด็กคนนี้ฉลาดไหม ประเทศไทยนี่มีกี่จังหวัดจ๊ะ
พอละ